สวัสดีครับ พบกับรายการบัฟ ผมคุยกับกล้องครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้สวัสดีคุณเดี๋ยวขอสวัสดีกับกล้องก่อน
ได้ได้ค่ะ
สวัสดีคนดูนะตอนนี้น้องอิมเมจโสดไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่โสด
ไม่โสด
อ๋อกลับได้เลยนะครับตอนนี้
กลับเลยเหรอ
โสดไหม
อืมไม่โสดค่ะ
อ๋อไม่โสดโอเค ลบได้เลยนะครับคำถามนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการบัฟ ผมคุยกับกล้องครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้สวัสดีคุณเดี๋ยวขอสวัสดีกับกล้องก่อน
ได้ได้ค่ะ
สวัสดีคนดูนะสวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง แล้วมาลองคุยกันครับ สำหรับวันนี้อยู่กับคุณอิมเมจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณอิมเมจมากๆเลยนะครับที่ใส่ เสื้อที่มีชื่อพี่ มาด้วยนะฮะแสดงว่าเป็นแฟนคลับ ของพี่ใช่ไหม
แฟนนิมเป็นแฟนคลับของพี่เบียร์แต่จริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เป็นของร้าน
อืม
ที่ขายเครื่องดื่มเบียร์
อ๋ออ๋อ
ร้านโปรดของอิมค่ะชื่อร้านโจเบียร์
อ๋อไม่ใช่
อืม
เสื้อพี่
ถ้าคิดแบบนั้นสบายใจก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคนั้นคิดแบบนั้นดีกว่า
ได้ค่ะ
ทีนี้ อยากให้แนะนำตัวนิดนึงครับว่า บางคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อเล่นเอาเรารู้ว่า Image
อ่าค่ะ
แล้วก็ชื่อจริงแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างครับ
อืม
กล้องนี้นะ
ค่ะก็ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
อืม
ชื่อเล่นชื่อ Image ชื่อจริงสุธิตานามสกุลชนะชัยสุวรรณ
อืม
อายุ 26 ปี
อืม
จบการศึกษาที่ มัธยมที่โรงเรียนสามเสน
ก็คือจะไม่ให้ถามต่อเลย จะ เล่าจนจบเลยอย่างเงี้ยเอาแค่
เอา
แบบชื่อก็พอแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่
แค่ชื่อ อ๋อค่ะตอนนี้กำลังนั่งคุยอยู่กับพี่เบียร์ที่รายการ
อ่า
Buff Talk ค่ะ
ก็เผื่อหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากำลังนั่งคุยกันอยู่ก็เลยบอกไปนะครับ
ใช่
นี้อย่างเมื่อกี้ ชื่อ Image เนี่ยอยากรู้ที่มาที่ไปของชื่อนี้หน่อยว่าทำไมถึงชื่อ Image
ได้ค่ะก็คือตอนแรกชื่ออิมเฉยๆเพราะว่า
อืม
คือแม่ชื่อขึ้นต้นด้วยออ่าง
อืม
แล้วพ่อชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือแต่ว่า
อืม
เขาแบบเหมือนอยากให้แม่อยากให้ลูกอะชื่อขึ้นต้นด้วยออ่างพ่ออยากให้ขึ้นต้นด้วยสอเสือก็เลย
อ๋อคุณแม่ชื่อขึ้นต้นด้วยออ่าง
อ่าฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเอค่ะ
เอ
อย่างนี้
แล้วพ่อ
พ่อชื่อสืบ
เอก็สืบอืม
ใช่ แม่ก็เลยขอชื่อเล่นพ่อขอชื่อจริงอะไรอย่างนี้ใช่ซึ่งออ่าง
อืม
มันก็มีหลายคำแต่
อ่า
ด้วยความที่คุณแม่นับถือเจ้าแม่กวนอิม
อ่าฮะ
เขาก็เลยอ่ะอย่างนั้นชื่ออิมแล้วกัน
แล้วได้ข่าวว่าตอนคุณแม่บอก ก็คือแบบมีไป แบบ ขอกับเจ้าแม่กวนอิมด้วยว่าเอ้ยให้ลูกชื่ออิมได้ไหม เจ้าแม่โอเคได้ด้วยใช่ไหมฮะอ๋อก็
ใช่ค่ะโอเค
อนุญาตอ๋ออิมเฉยๆ
ใช่ อิมเฉยๆ
อ้าวแล้ว
แล้ว พอตอน โตอิมโตมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยสบายใจอ่ะมันแบบรู้สึกมีอะไรมาแบบตลอดเลยอ่ะ
อืม อ่า
เพราะว่า เจ้าแม่กวนไงเจ้าแม่กวนอิมก็เลย
อ๋อ
งั้นเรา
อ๋อ
เพิ่มพยางค์ในชื่อนิดหน่อยดีกว่าเป็นแบบอ่ะอิมอะไรดีนะ
อ่า อืมอืม
ก็พอดีมีคำภาษาอังกฤษชื่อ image พอดีก็เลยอ่ะงั้นเราเพิ่มนิดนึงเจ้าแม่จะได้กวนเราไม่100%และอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ๋ออ่าแล้วทีนี้ ชื่อจริงอ่ะ
ก็คุณพ่อเป็นหน้าที่ของคุณพ่อใช่ไหมคะ
อ่าเมื่อกี้คุณแม่
คุณแม่ใช่ก็คือสอเสือก็มันก็ได้หลายชื่ออีกเหมือนกันแต่
อืม
มันมีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในวันนั้นคือ
อืมอืมอืม
คุณพ่อเขาอยากดูดี ในวันที่ลูกเกิดเขาก็เลยแบบพยายามหาเสื้อผ้าที่มันแบบดู
อืม อ๋อครับ
smart อ่ะ
อ๋อแบบว่าวันแรกของลูกนะอืมอืมโอเค
ใช่วันแรกที่ลูกลืมตาอะไรเงี้ยอยากให้ลูกเห็น แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะใส่สูท
อืม
และทีเนี้ยสูทอ่ะมันมีปกที่แข็งพอเขาอุ้ม
อ่าอ่าอ่าใช่
พอเขาแบบว่าอุ้มอิมเป็นครั้งแรกอ่ะ
อ๋อหลังจากคลอดปุ๊บอุ้มมาปุ๊บ
หัวเรา หัวเรามันอยู่ตรงนี้พอดีแล้วปกของสูทที่แข็งมันก็เลยทิ่มมาที่ตาของอิม
อืม อืม อืม
ก็อุ้ยสูททิ่มตาอุ๊ย อ๋อสูทที่ตา
ถือว่าโชคดีเลยวันนั้นที่คุณพ่อใส่สูทมา
อ๋อ
แล้วก็ อุ้มมาพอดีแล้วก็ไปทิ่มตาก็เลยกลายเป็น สุธิตาเลย
ใช่โชคดีที่ตาไม่บอดค่ะ
โอ้โห ก็ ถ้าวันนั้นใส่เสื้อเชิ้ตไปก็จะเป็นเชิ้ตทิ่มตาอย่างนี้มันก็มัน
ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
โอ้โหนั่นก็เป็นที่มาของชื่อนะครับทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นเลย
ใช่
สุดยอดมากๆทีนี้มาเรื่องแบบเรื่องหัวใจนิดนึงแล้วกัน อ่าตอนนี้น้องอิมเมจโสดไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่โสด
ไม่โสด
อ๋อกลับได้เลยนะครับตอนนี้
กลับเลยเหรอ
โสดโสดไหม
อืมไม่โสดค่ะ
อ๋อไม่โสดแสดงว่ามีแฟนแล้ว
อืม
โอเคถ้างั้น งั้นขอถามนิดนึง เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครอยากรู้เท่าไหร่แต่อยากถามเจอแฟนที่ไหนครับ
อ๋อเจอกันครั้งแรกสุดเลยนะ
อือฮึ
ที่วัดค่ะ
เจอกันที่วัด
อืม
เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวเล่าบรรยากาศก่อน
อือฮึ
ให้ทุกคนนึกภาพตามคือพอดี อิมเพิ่งซื้อที่
อืม
แล้ว มันต้องมีการดำเนินการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องแวะไปดูที่แถวนั้นแต่ว่าตรงส่วนที่ของอิมอะก็คืออยู่ไกลออกไปอีก
อืม อ่า
อิมมาแวะที่วัดนี่ก่อนก็คือ
อืม อืม
ตรงนั้นมันมีร้านขายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีต้นไม้ร่มรื่นดีก็เลยแวะเข้าไปดู
อืม อ่า
นิดหน่อยแล้วก็ไปเจอเขาอยู่ในชุดแบบ
อ๋อ
ชุดมันเป็นยูนิฟอร์มแบบมีหมวก
แสดงว่าเขากำลังทำงานอยู่แน่ๆเลยตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ มีหมวกแบบหมวก สีขาวแข็งๆอะค่ะแล้วก็
อ๋อ
ชุดเป็น จัมป์สูทสีน้ำเงินเลยแบบว่าแขนยาวขายาวแล้วก็มีแบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
เสื้อกั๊กที่เป็นสะท้อนแสง
อ๋อ
อืม
โอเค
ใช่แล้วเขาก็ ชี้ชี้นู่นนี่อะไรเงี้ยเราเห็นแล้วมันดึงดูดอะอยากรู้ว่าทำอะไร
อืมอืม อืม
ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ ได้ยินเขาถามว่าเออเนี่ยสรุปตรงนั้นอะ
อืม
ตรงนั้นถึงตรงเนี้ยกี่เมตรอย่างเงี้ยก็คือเจอที่รังวัดที่ดิน
อืม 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 อืม
อีกผืนหนึ่ง
ว่าไม่ได้ไปทำบุญเหรอครับ
อ๋อหมายถึงวัดแบบ
เออ
อ๋อไม่
อ่าไม่ใช่วัดอย่างนั้นอะ เราไปทำบุญกันแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เป็นที่รังวัด
ไม่ใช่อ๋อคือเขากำลังไปวัด
กำลังรังวัดใช่
วัดความยาว
ของที่ดินอีกผืนหนึ่งตรงนั้นแต่ว่าข้างๆก็เป็นวัดนั่นแหละค่ะอืม
อ๋อแต่ไม่ได้ไปทำบุญ
แต่ไม่ได้ไปทำบุญ
อืมโอเคไปที่ ไปวัดที่ ที่วัด
ใช่ ไปวัดที่ที่ข้างวัด
อ๋อที่ข้างวัดไปเจอแฟนที่วัดที่อยู่
ใช่
อ่าโอเค
ใช่
ลบได้เลยนะครับคำถามนี้ ทีนี้มาถึงคำถามต่อไปครับ คือข้อมูลที่พี่ได้มาเขาบอกว่า น้องอิมเมจเป็นคนที่คลั่งรักมากๆจริงไหมฮะ
อืม เป็นเรื่องจริงค่ะ
อืมมันเป็นยังไงครับอาการเวลาเราคลั่งรัก
อืม ความรักสำหรับพี่เบียร์คืออะไร
ความรักของพี่มันก็คือความสวยงาม
ขอ
คือ โลกมันจะเป็นสีชมพูเลยสวยงามมากๆอือฮึ
อ่าโอเคสำหรับอิมเนี่ยความรักเนี่ยมันทำให้เราโดยเฉพาะช่วงแรกๆอะนะก่อนที่จะได้มันมานะมันจะมีความแบบ
อืม อืม
ต้องการที่จะได้อยากได้ใช่ไหม
อื ม
แล้วมันจะตื่นเต้นมันจะต้องแบบอุ๊ยเขาจะรู้ไหมเขาจะ
ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวไหมส่วนมาก
ใช่ส่วนมากก็จะไม่รู้ตัวค่ะ
อ๋อไม่รู้ตัว
หลายคนหลายคนจนกระทั่งได้รับความรักไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
อืม
โอ
มันก็จะเป็น
้
พอเราอยากได้แล้วเราก็เอ๊ะเขาจะรู้ไหมเขาจะบางทีต้องแอบนิดหน่อยมันมีความตื่นเต้นอะตรงเนี้ย
อือฮะ อ๋อ เออ เออเออพอฟังนี้รู้เลยว่ามันคลั่งจริงๆ
อืม
คือเราต้องมีความ รักที่แบบถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแบบ มัน ใช้คำว่าคลั่งได้อะแสดงว่ามันรักมาก
ใช่ค่ะก็
อืม
เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นทุกวันวันละหลายรอบแบบว่า
โอ้โห วันละหลายรอบด้วย
ใช่ค่ะคือแล้วก็
คือมันยังไงมันขาดไม่ได้เลยไหม เวลาเราเห็นปุ๊บเราต้องรัก
เออใช่มันมีความแบบหักห้ามใจไม่อยู่
โอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคนที่ มีอาการแบบนี้ คุณคือคุณเข้าขั้นการคลั่งรักแล้ว คือน้องอิมเมจ เป็นบ่อยไหมอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างวันนี้ก็ประมาณ4-5รอบแล้วค่ะ
4-5 รอบแล้ว
ใช่
ขนาดวันเนี้ยวันที่ กำลังถ่ายรายการอยู่เนี่ย
ใช่
ก็มีอาการคลั่งรัก
ใช่ค่ะ
แล้วปกติคือน้องอิมเมจไปที่ไหนก็แบบ จะคลั่งรักทุกครั้งเลยไหม
ใช่ไม่ว่าจะที่ไหนก็สามารถคลั่งรักได้หมดเลยแล้วก็
โอ้
ทุกครั้งที่เราเกิดอาการคลั่งรักเนี่ยเราก็ได้อะไรกลับมาจากมันตลอดเลยนะคะ
โอ้ยอันนี้พี่เพิ่งรู้คือ เพิ่งรู้เลยว่าคนที่คลั่งรัก จะได้อะไรกลับมาด้วยเยอะไหม
เยอะค่ะอิมไม่เคยต้องซื้อของเองเลย ได้มาฟรีตลอด
โอ้โหนี่ก็เป็นข้อดีของการคลั่งรักนะครับเนี่ย เราเพิ่งรู้ว่าการคลั่งรัก มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเพราะว่า เรานึกว่ามันคือแบบ emotion เฉยๆแต่เราเพิ่งรู้ว่า น้องอิมเมจบอกว่าเราก็จะได้สิ่งตอบแทน กลับมา
อืม
โทรศัพท์ไปไหนวะ เมื่อกี้ยังมาตัวเปล่าอยู่เลย
เนี่ยค่ะสิ่งที่ได้จากการคลั่งรักอย่างเนี้ย
อันนี้ อ๋อ
เครื่องนี้ก็เพิ่งได้มา
คุ้นๆน่ะ หน้าจอแตกเหมือนของพี่เลย ให้ ของพี่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
นี่คืออาการของการคลั่งรัก
ค่ะ
โอเคทีมงาน เรียกตำรวจเลย และอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ถือว่าเป็น ความภูมิใจเลยของแบบ คนไทยแล้วก็เป็นศิลปินไทยคนหนึ่งที่ได้ ไปขึ้นจอบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก
อืมค่ะ
โหอยากรู้ความรู้สึกเลยว่า เป็นไง ก่อนอื่นคือแบบ ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจค่ะ พอมันได้ขึ้นไปแล้วอ่ะก็ภูมิใจแต่ตอนแรกที่เขาติดต่อมาก็มีความกังวลหลายส่วนเหมือนกัน
มันเป็นครั้งแรกของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โหแล้วอย่างนี้เราเตรียมตัวยังไงครับ
พวกความปลอดภัยสำคัญมากค่ะก็ต้อง ใส่เสื้อผ้าที่มันไม่ลุ่ยแบบกุยกายเกินไปให้มันคล่องตัว
มันต้องมีเสื้อผ้าเฉพาะเลย
ใช่ใช่
ว่าแบบว่าต้องเพราะว่ามันเป็นงานสำคัญ
อืม
นะมันต้องแบบไปขึ้นจอ ที่ไทม์สแควร์เลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็ต้องเป็นชุดที่เราแบบสั่งตัดเองเลยไหม
ใช่ค่ะต้องสั่งตัดให้พอดีตัวเพื่อมันจะได้ไม่แบบ
โอ้โห แบบไม่แบบว่าใหญ่เกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ยุบยับเออใช่ แล้วก็ออกกำลังให้ร่างกายมันแบบกล้ามเนื้อมันแข็งแรงใช่
อ่าอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเวลามัน อยู่ตรงจอมันต้องแบบเห็นเราแล้วก็ต้องดูแบบเฮ้ย มีน้ำมีนวลมีสุขภาพดีอะไรเงี้ยต้องแข็งแรงร่างกายแข็งแรง
ใช่ใช่ ใช่
ต้องฟิตซ้อม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า อะไรอีกฮะ
แล้วก็อุปกรณ์พวกอ c เซสซอรีอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ต้องมีแบบ
อุปกรณ์ อ๋อ
หมวกหรือว่าเข็มขัด
หมวกอ๋อมีเข็มขัดอ่า
อ่า
ก็เป็นอ c เซสซอรี่
ใช่ใช่
โอเคครับ
นิรภัยเนาะเพราะว่าเวลาที่ขึ้นไปอะ
อืม
มันสูงแล้วมันต้องแบบอย่างเงี้ย
อืม
ขึ้นไป
อืม
ก็ระหว่างขึ้นก็หลายอย่างมันตีกันในหัวไปหมดว่าแบบ
อ๋อ
จะดีไหมเราจะทำได้ไหมมันเหมาะกับเราหรือเปล่าเขาเลือกผิดคนหรือเปล่า
อืม
แต่พอขึ้นไปถึงบนตัวจอตรงนั้นแล้ว
อืม
ก็มุ่งงานอย่างเดียวคิดแต่จะ
อืม
ทำให้มันสำเร็จให้เราไปอยู่ข้างบนจอให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเราขึ้นไป เราขึ้น หมายถึงว่ารูปเราขึ้นไป
สูง ตัวเราอะขึ้นไปสูงกว่า 50ชั้นอย่างเงี้ย
ตัว ตัว
ตัว
image ขึ้นไปด้วย
ใช่ใช่สูงกว่า50ชั้นเลยนะ
ขึ้นตัวเราขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปติดจอค่ะ
ติดจอ
จอใช่ที่ Times Square
เอาไม่ใช่ไม่ใช่แบบ เอาหน้าเราไปขึ้นบนจอ ไทม์สแควร์เป็นรูปเราอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ใช่เราอะขึ้นไปติดรูปเรา
ขึ้นไปติดเองด้วย
บนนั้น ใช่
โอ้โหที่นั่นคือถ้าใครจะขึ้นเป็นมีรูปที่ไทม์สแควร์ต้องขึ้นไปติดเองหมดเลย
ใช่ที่เขาแจ้งมาเป็นอย่างนั้นนะคะ
โอ้โห คือนอกจากจะ เป็นศิลปินที่ร้องเพลง เพราะต้องไม่กลัวความสูงด้วยนะ ต้องแบบว่าต้อง ถ้ากลัวความสูงก็คือติดขึ้นไปไม่ได้อะ
ขึ้นไปไม่ได้ใช่ใช่
เนี่ยนะครับ ก็สำหรับคนที่ กำลังทำเพลงแล้วมีความฝันว่า อยากมี สักครั้งหนึ่งไปอยู่ บนจอไทม์สแควร์ ก็ต้องไม่กลัวความสูงด้วย
ค่ะแนะนำถ้า ตอนออกกำลังกายให้ไปปีนผาจำลองจะได้ two in one ไปเลยฝึกตอนขึ้นด้วยได้เลยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็ต้องเป็นกีฬา extreme ที่ เกี่ยวกับความสูง
ใช่
ฝึกไว้ก่อน
อืม
ร้องเพลงแล้วก็ฝึกตรงนี้ไปด้วยควบคู่กันไปนะฮะ
ใช่
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเพลงมั่งนะฮะ น้องอิมเมจก็แบบโหร้องไว้แบบหลายเพลงมากมีผลงานเยอะมาก ทีนี้ในรายการเราแบบอยาก ให้น้องอิมเมจร้องสักเพลงหนึ่งพอจะไม่แน่ใจว่าได้ไหมแล้วทีนี้เลือกมาได้เลยนะว่าจะเอาเพลงอะไร ได้ไหมฮะ
ได้ได้เข้าใจ
โอเคถ้าเข้าใจแล้ว ก็ สามารถเลือกมาได้เลยนะว่าจะเอาเพลงอะไร
เข้าใจค่ะ
ก็ ให้น้องอิมเมจเลือกได้เลยนะเพราะว่าน้องอิมเมจมีเพลงหลายเพลงมาก เอามาสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้
ค่ะเข้าใจค่ะ
ก็คือทุกคนเข้าใจหมดแล้วน้องคือตอนนี้น้องร้องได้เลยนะเพลงอะไรก็ได้
ถ้างั้นใจเย็นแล้วกัน
คือ พี่ก็ไม่ได้ไป ดุอะไรนะก็ เราก็พูดกันธรรมดาแต่ว่า อยากฟังไงอยากฟังน้องอิมเมจร้องไงสักเพลง ให้เลือกได้เลยเอาเพลงอะไรก็ได้
ก็ใจเย็นไง
พี่ว่าพี่ก็สุดๆแล้วนะตอนนี้มัน พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใครง่ายด้วยก็ เอาสักเพลงหนึ่ง
ไม่มี
เฮ้ย ทำไมตอบอย่างนั้นนะ คือ ยังไงแบบว่ารายการ พี่มันเล็กไปเลยไงหรือ ไม่อยากโชว์ในนี้ก็พูดกันตรงๆได้ อยากร้องไหม
อยาก
อยากใช่ไหม
ใช่
มีไหมสักเพลงหนึ่งร้องวันเนี้ย
มี
เพลงอะไร
ไม่มี
เอ้า เมื่อกี้ยังบอกมี เนี่ยทำไมแขกรับเชิญเราเป็นอย่างนี้ไปแล้ว คือ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เราก็คุยกันมาดีๆตั้งแต่แรกผมก็แค่อยากฟัง น้องอิมเมจร้องเพลงในรายการคุณผู้ชมก็เป็นพยานให้ผมได้นะ สุดท้ายแล้ว อยากฟังน้องอิมเมจร้องสักเพลงหนึ่ง มีไหม
มี
ทุกคนได้ยินกันชัดเจนนะว่ามีนะครับ ขอร้องสักเพลงหนึ่งน้องอิมเมจมีไหมมีนะครับ เพลงอะไรครับ
ไม่มี
ก็เป็นซะอย่างนี้ไงนะคือ ก็ ไม่ได้ฟังกันแล้วแหละนะครับ เป็นที่แขกรับเชิญแหละนะครับว่า เรา ทำทุกวิถีทางแล้วนะครับเขาก็ ไม่ร้องให้เราฟังนะฮะ อยากร้องใช่ไหม
อยาก
มีไหมเพลงสักเพลงหนึ่งเลือกมาสักเพลงหนึ่งมีไหม
ไม่มีไง
โอเคไม่มีก็ไม่มี ไปคำถามต่อไปเลย แล้วก็ตอนนี้น้องอิมเมจมีอัลบั้มใหม่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรฮะ
Actress ค่ะ
Actress
อืม
มันแปลว่าอะไรฮะหรือว่ามันเรื่องราวทำไมมันต้องเป็นชื่อนี้ด้วย
แปลว่า อืม คือ actress แปลว่านักแสดงหญิง เรื่องมันเกิดมาจากว่าตอนช่วงโควิดอิมไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตอยู่แต่บ้านอะไม่มีประสบการณ์มาเขียนเพลงก็
อือฮึ อืม อ่า
เลยหยุดทำไปสักพักไปดูหนัง
อือฮึ
แล้วก็ได้เรื่องราวจากตัวละครในหนังนี่แหละเหมือนเราไปสวมตัวละครนั้นอีกทีแล้วก็เอาเรื่องเขามาเขียนเป็นเพลงก็เลยคิดว่าไม่ต่างอะไรจากการรับบทเลยก็
อืม อ๋อ
เลยเป็นคอนเซปต์นี้ขึ้นมาว่าเอองั้นเราทำอัลบั้มแบบเนี้ยที่รับบทแบบเนี้ยชื่อ Actress
อ๋อ คือน้องอิมเมจก็แบบชอบแบบการแสดงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะชอบอยู่แล้วก็เคยทำละครเวทีสมัยมหาลัยอยู่ชมรมการแสดงตอนมัธยมมาอืม
อือฮึ อืม โอ้โห แล้วทีนี้น้องอิมเมจก็อยากเป็นนักแสดงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ มีคิดไว้ไหมว่าเราอยากเป็นนักแสดงนี่อยากเล่นบทอะไร
อืมถ้าจะเป็นนักแสดงนี่ต้องเป็นบทแบบ
อือฮึ
The Flash หรือ
โห The Flash เลย
ใช่หรือ Deadpool ก็ได้
Deadpool ด้วย
ใช่ค่ะหรือ อ่ะไอรอนแมนก็ยังได้อยู่
อ๋อคือเหล่านี้คือน้อง
อืม คือ
ก็อยากเป็นนักแสดงพวกนี้ใช่ไหมแล้วถ้า
ใช่ เหมือน
แบทแมนได้ไหมแบทแมน
แบทแมนเหรอ
เป็นนักแสดงได้ไหม
จริงๆแบทแมนจะเป็นนักแสดง หรืออ่ะจริงๆอิมชอบเดอะฮักอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เพราะเป็นนักสเขียวอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนักสเขียวซะแล้ว
อืม
โอ้ ถ้านักแสดงก็ต้องเป็นเมื่อกี้ใช่ไหมไอรอนแมนนี่
อืม
สไปเดอร์แมนอย่างนี้ก็ได้ไหม
พอได้ก็มีสีแดงอยู่อืม
พอได้ อ๋อมันเป็นนักแสดงพอได้อยู่แต่ถ้าเดอะฮักนี่นักสเขียวเลย
อืม ใช่
อ๋อแล้วถ้าวูล์ฟเวอรีน
นักเสลือง
นักเสลืองอ๋อ
เสียดายมากเพราะว่าบทน่าสนใจมัน
อืมแต่เป็นนักแสดงไม่ได้ฮะ
อีกเยอะ ไม่ได้
โอ้โหได้แค่ สีแดงอย่างเดียว
ใช่
แต่ถ้าสีอื่นจะเป็นนักสีอื่นไปเลย
ใช่
อืมนะ ก็เอาช่วงต้นดีกว่านะที่เรื่องอัลบั้มน่าจะโอเคกว่านะไอ้นักแสดงนักแสดงนักแสเหลืองอะไรนี่ ทีนี้มาถึงช่วงท้ายรายการนะครับ
ค่ะ
อยากให้น้องอิมเมจฝากผลงานนิดนึงนะครับ ให้เราแบบติดตามอะไรได้มั่ง
ก็อิมอยากฝากอัลบั้ม Actress ของอิมด้วยนะคะ ตอนนี้มี MV แล้วก็ Lyrics Video สามารถเข้าไปดูได้ในYouTube ของ Smallroom แล้วก็ฟังได้ทาง Streaming ทุกแอปเลย ถ้าใครเข้าไปดูใน Lyrics Video ก็จะเห็นว่าบางเพลงเนี่ยเป็นชุดที่อิมตัดเองด้วยนะ
อืม เอ้าทำไมถึงตัดเองทำไมไม่แบบ มีดีไซเนอร์อะไรให้ทำ costume เอง
อืมก
คือเราทำเป็นอยู่แล้วอะ
็ ใช่ค่ะ คือเริ่มมาจากโควิดเหมือนกัน มันว่างแล้วไม่มีอะไรทำ
อือฮึ
ก็เลยไปซื้อจักรซื้อกรรไกรซื้ออุปกรณ์มาตัดผ้าใส่เองเลยใช่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าน้องอิมเมจก็มี skill ในการแบบตัดเสื้อผ้าได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างเสื้อผ้าของตัวเองใส่ก็ส่วนมากก็จะตัดเองอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะหรือบางทีแบบว่าเสื้อยืดอย่างเงี้ยทรงไม่เหมาะกับเราก็ปรับแต่งให้เข้าได้
โอ้โห เออมัน โอเคนี่มันแบบช่วงท้ายแล้วก็
อืม
ไม่แน่ใจว่าน้องอิมเมจแบบ พอจะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะว่าแบบเฮ้ย พี่ก็อยากได้เสื้อที่น้องอิมเมจตัดให้อะไรเงี้ยพอจะตัดให้พี่ได้ไหม
อืม ได้ค่ะ
เป็นแบบเฉพาะของพี่เลยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อทำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เอ่อเสร็จประมาณเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้ ส่งมาให้พี่
อ๋อจริงๆ ต้องวัดตัวก่อนวัดตัวขอวัดตัวพี่เวียก่อนได้ไหม
อ๋อต้องวัดเพราะว่ามันต้องเวลาตัดมันจะต้องแบบไซส์มันจะได้พอดีใช่ไหม
วัดสักอ่า ใช่ แต่จริงๆถ้าเริ่มตัดแล้วก็ไม่นานค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จอืม
แป๊บเดียวเสร็จเหรอครับ
ใช่
อ๋อเพราะบางทีเราแบบว่าไปตามลงตามร้านเขาว่าอ๋อเดี๋ยวต้องนัดมาวันอื่นอะไรมาเอาอะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นค่ะอาจจะมีคิวไง
อ๋อ
อืม
โอเคได้งั้นเดี๋ยววัดตัวก่อน
วัดตัวก่อน
ได้วัดตัวก่อนนะครับ อ่าโอเค
อืม โอเค
ก็วัด อืมอ่ะ โอ้โห เป็นไงฮะ
อ่า
สันหลังยาวไหมครับ
อืมได้อยู่ค่ะ
อืม โอเค
อ่าอย่างนี้ นะ
อันนี้คืออะไรนะเริ่มตัดแล้วครับ
ใช่ค่ะตัดเสื้อค่ะ
อ๋อตัดเสื้อ
เรากางเกงด้วยไหมคะ
เอ่อ ถ้าอันนี้พี่ว่าน่าจะเอาตัดเสื้ออย่างเดียวดีกว่า
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือตัดเสื้ออันนี้คือเอาไปเป็นตัวอย่างหรือยังไงครับเป็น
ตัด เนี่ยค่ะตัดเสื้อที่เป็นของพี่เบียร์เลย
โอ้เรียบร้อย
อ่าอย่างนี้
อันนี้คือเป็นส่วนของแขนเสื้อ
ใช่เดี๋ยวเอ็มมี vision อีกนิดนึงด้านหลัง
นะฮะ ด้านหลังอ๋อด้านหลัง
อ่ารบกวน อ่า เพราะว่า
อ๋อ
ช่วงนี้มันก็จะมีเทรนด์
มีเทนด้วยนะฮะ
ใช่แบบเราจริงๆพวกแฟชั่นอย่างเงี้ยเราจะเห็นในเสื้อผ้าของผู้หญิงได้เร็วกว่าเสื้อผ้าของผู้ชายนะคะ
อื
ก็
ม
เขาจะชอบมีตกแต่งเป็นโบว์อะไรอย่างงี้กัน
อือหือ
อืม
โหตัดมันเลยนะครับ
ใช่จริงๆอันนี้
อืมแบบคล่องมากเลย
ถ้าเป็นกรรไกรตัดผ้าโดยเฉพาะเนี่ยที่เป็นแบบกรรไกรเหล็กเลยอะนะคะมันก็จะ
อ่าฮะ
ชึบกว่านี้อีกนะพี่จะไม่ได้ยินเสียงเลยจะใช่
โอ้โหจะไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช่
ได้ยินดีกว่าพี่จะได้รู้ว่าตัดไปเยอะขนาดไหนแล้วนะฮะ
อ๋อ อ่า
อันนี้เป็นส่วนข้างหลังใช่ไหม
ใช่เป็น
ดีไซน์มันคืออะไรครับอันนี้มันจะเป็น
ดีไซน์ เป็นโบค่ะ
อ๋อเป็นโบ
อ่า
อ่า
โอเคแล้ว
อันนี้ด้านหลัง
ด้านหลังเรียบร้อยด้าน
อันนี้แขนขวาเรียบร้อยด้านหลังเรียบร้อย
ค่ะ แต่ว่าอิมก็ชื่นชอบในความไม่สมมาตรของสรรพสิ่ง
อืม
เพราะว่าใน
แล้วเราไม่ถามพี่ว่าชื่นชอบหรือเปล่าเหรอครับ
ชอบไหมคะ
ถ้าขนาดนี้ก็ชอบถ้าขนาดนี้ก็ต้องชอบแหละ
โอเคค่ะเนี่ยนะคะแล้วก็
นะฮะ อ๋อ
มันก็จะมี
อันนี้มาข้างหน้าแล้ว
ใช่อันนี้เป็นเทรนด์แบบ polka dot อย่างเงี้ยลายจุดได้นี่
เป็นลายจุด
อ่า
ก็คือจุดเดียวแหละ
สัก 2-3 จุดแล้วกันนะ
สองสามจุดเลยเหรอ
ใช่นี่
อืม
เอ๊ะ โอเคนี่เหมือนเป็นตานะแล้ว
อ๋อเหมือนเป็นตา
ตรง
อืม
นี้เป็นปากก็แล้วกันนี่
อืมตัดกรรไกรอ๋อนึกว่ากรรไกรไม่เข้า เสียดาย
ไม่เข้าอ่ะโอเคได้นะ
อ๋อได้แล้วเนาะ อืม
แต่ขอโทษนะคะ
อะไรครับ อืม
ปากกว้างนิดนึง
อ๋อปากกว้างนี่อันนี้เป็นแบบเป็นตาแล้วก็นี้เป็นปาก
โอเค ใช่อันนี้ปากแบบบอกว่าโอ้สวยจังอย่างเงี้ย
นี่อ่ะเวลามันสามารถแบบว่าเดินไปโว้วโว้วโว้วอย่างนี้
ใช่ใช่เป็นดีไซน์ใหม่
อ๋อเป็นดีไซน์ใหม่นะฮะ
เผื่อบางทีแบบ
ก็
เรากลัวโรคหวัดใช่ไหมไปที่คนชุกชุมเงี้ยเราใส่แมสคนไม่เห็นปากไม่เป็นไรมีอีกปากหนึ่งคุยกับ
อืม อ่ะ อ๋อเวลาสวยก็
เป็นยังไง
พูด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 อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ถ้าจะยิ้มก็ทำเป็นนี่ก็กลายเป็นตา
โอ้โหนะครับ ก็นี่เป็นดีไซน์ของน้องอิมเมจ โหก็ไม่คิดเลยว่ามันการตัดเสื้อมันง่ายขนาดนี้แค่กรรไกร
ใช่ค่ะ
อันเดียวก็ตัดได้
ใช่
พี่ลืมบอกว่าพี่ก็เป็นช่างตัดเสื้อเหมือนกัน <laughs> จริงๆเราเล่นแหม พี่เตรียมเสื้อมา
อืม